เฮ้ย ไม่รู้ว่าไก่ป่าลองทักอะไรนะครับ มันโพเพนะส่องไม่เห็นหรอก มันทักอะไรก็ไม่รู้ มันทักพวกเราหรือเปล่า
เราเนี่ย ได้นอนสังเกตกันได้ พักใหญ่ๆแล้วนะครับ
สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Kon Dern Tang นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมได้เดินเข้ามาในป่านะครับซึ่งวันนี้ก็มากับน้องพกานะครับผม
สวัสดีครับ อยู่ผมช่องพกาฟรีเดย์นะครับทุกคน
ครับผม ครับ วันนี้เราสองคนเนี่ยจะไปตามหาที่พักที่พี่ยุงจากช่องยุงเดินลุยป่านะครับได้ไปสร้างเอาไว้นะครับผมป่าในบริเวณแห่งนี้ก็ สัตว์ป่าจะเยอะมากนะครับในเวลากลางคืนบางทีก็จะมีพวกเก้งพวกกวางเนี่ยออกมาหากินนะครับในเวลาตอนเช้าเนี่ยจะมีไก่ป่ากระรอกนกเนี่ยมากิน
อ่า
ลูกไทรสุกหรือผลไม้ป่าสุกนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปนอนสังเกตการณ์ในที่พักแห่งนั้นนะครับว่าเราจะเจอสัตว์อะไรบ้างในเวลากลางคืนแล้วก็เวลาตอนเช้าเราจะเจอ อะไรบ้างนะครับผมไปครับ
นะครับ
ตอนนี้นะครับ เราสองคนเนี่ย คิดว่ามาถึงแล้วนะครับนี่ ต้นทรายนะครับผม ต้นใหญ่มากนะครับสองต้นนะครับผมต้นนี้แล้วก็ต้นนู้นนะครับผมพี่อายุงบอกว่าต้นทรายสองต้นนี้มีชื่อเรียกว่า ต้นทรายสองพี่น้องนะครับใครที่มานอนตรงนี้ห้ามเล่นพิเรนห้ามสร้างคอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอนสังเกต สัตว์ป่าออกหากินได้อย่างเดียวนะครับผม ห้ามทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะครับคำหยาบห้ามพูดนะครับผม ต้นทรายเนี่ยมีขนาดใหญ่ พอๆกันนะครับสองต้นนี้รู้สึกว่าต้นข้างล่างเนี่ยต้นจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับแล้วก็โคนต้นเขาเนี่ยมันจะมีโพรงนะครับผม แต่ผมไม่ขอเข้าไปใกล้ๆนะครับรู้สึกว่ามันจะมีร่องรอยของสัตว์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะ มา ชี้ให้ดูอีกทีว่าร่องรอยสัตว์ที่ อยู่ใต้รากไม้หรือรากไทรต้นนี้ มันคือ รอยอะไรนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราสองคนจะขึ้นไปยังข้างบนนะครับผมเพื่อเตรียมตัวพักผ่อนแล้วก็กินข้าวหิวข้าวยัง
อยู่แล้วครับพี่
ครับผมไป กว้างมากเนี่ย
ใช่กว้างมาก
โอ้มีเตาด้วยดูดิ
หายดีนะ
ดีเลยใช่ เราก็ได้อยู่ยังบนที่พักแล้วนะครับผม ที่พักเนี่ยกว้างมากนะครับนอนได้3คนพอดีพอดีเลยนะครับผม นี่ ห้างก็ค่อนข้างจะพร้อมนะครับผมมีเตาด้วยนี่เตาก็จะเป็นดินนะครับ การสร้างที่พักของพี่อายุงเนี่ยบางทีเขาสร้างที่พักเนี่ยทำเตาเนี่ย ดินเนี่ยมันจะมาเขาเรียกว่าดินอ่ะดินเนี่ยไม่ได้ใช้ดินนะครับใช้ดินทรายนะครับผมถ้าเป็นดินแบบเนี้ยมันจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นดินทรายเนี่ย เวลาพื้นมันรั่วอย่างเงี้ยมันก็จะไหลออกหมดเลยนะครับทีนี้มันก็จะทำให้ไฟเนี่ยไหม้พื้นของเตานะครับแล้วก็จะลามไปไหม้ที่อื่นด้วยนะครับผม วันนี้เราจะไม่มีการก่อไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมกลัวไฟจะไหม้ป่าเอานะครับเพราะว่าป่าแห่งเนี้ย มันเป็นป่าไผ่นะครับดังนั้น ป่าไผ่เนี่ยมันจะไหม้ใบแห้งๆเขาเนี่ยไวไฟมากๆนะครับผม เราต้องระวังให้ดีนะครับตอนนี้ต้องประกาศเก็บ ใบไม้เพื่อจะกวาดใบไม้ตรงนี้ออกนะครับผม ห้างตรงนี้ปลอดภัยไหมไม่นะครับนี่ นะครับต้นไทร ไอ้ซอกซอนของต้นไทรเนี่ยมันจะมีสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยชอบแอบซุกซ่อนอยู่ทั้งมีพิษและไม่มีพิษนะครับผมต้องระวังนะครับผมแล้วต่อไปเราจะทำความสะอาดบริเวณตรงนี้แล้วก็กางไฟชงไฟชิ้นให้เรียบร้อยแล้วก็จะทานข้าวกันนะครับผม กวาดออกยากอะกัน มันกวาดออกยากไม่ใช่ฟากมันเป็นไม้ท่อนปูเนี่ยกวาดออกยาก เอาออกเท่าที่ออกได้เพราะยังไงเราปูเป็นนอนอยู่แล้ว สั้นไหมปะ
นี่เหรอ
เดี๋ยวนะ
โอเค ไม่รู้บ้าน
ไหนเนี่ย
อืม
ไก่ป่า
ไก่ป่านะครับทุกคน
ไม่รู้ว่าไก่ป่าลองทักอะไรนะครับ นู่นนะครับลองทักนู่นนะครับ คือมันโพเพนะส่องไม่เห็นหรอก
ทำไมมันถึงต้อง
ไม่รู้มันทักอะไรวะ
ร้องดัง
มันทักอะไรก็ไม่รู้ มันทักพวกเราหรือเปล่าเราไม่รู้
เหมือนอ๋อผมรู้แล้ว
อะไรอ๋อ
เหมือนแบบว่ามันต้องเจออะไรบางอย่าง
พังพร หรือเปล่าพังพรกินไก่นะไอ้พวกอีเห็นพังพรเนี่ย
อ๋อเออใช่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 
พวกมันกินไก่ เฮ้ยมาตา
อยู่ข้างบนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ นู่นอยู่ข้างบนนู่น
อ๋อคืนนี้แน่ ถ้า ว่างๆเดี๋ยว
คือ ต้องดูสถานการณ์คืนนี้ก่อนนะครับถ้าดูว่ามันอันตรายเกินเราสองคนก็จำเป็นต้องออกจากป่า ในเวลากลางคืนนะครับ แต่ผมดูแล้วมันก็คง ไม่มีอะไร มากไปกว่าเจอพวกอีเห็นพังพรมาไล่ล่านะครับพวก อันนี้พวกไก่ป่านะมันก็จะร้องทักแบบนี้นะครับ
มันเสียงดังมาจากข้างบนนู้นนะพี่นะ
ใช่ใช่ ไปจัดการที่พักของเราต่อ เอา <laughs> มา เราก็นึกว่ามีใบเดียว
เหมือนสัตว์ป่ามาดิ เหมือนสัตว์ได้มารบกวนเรานะพี่นะ
ดีไม่ใช่ทิ้ง
น่าจะว่าดังมีนะ
กับข้าวของเราวันนี้ก็มี ไม่เยอะนะครับ ก็นำมาจากบ้านหมดเลยนะครับผมเพื่อประหยัดเวลานะครับแล้วก็ที่นี่เรื่องน้ำลำบากนะครับไม่มีน้ำถ้าจะตักน้ำก็ลงไปนู้นไกลมากแล้วก็ชันมากนะครับ
ถ้าลงไปแล้วก็น่าจะมืด
ถ้าลงไปน่าจะมีเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผมขึ้นมาอีกนะครับมันไกลมาก
ไอ้
มีอะไรเนี่ย
นี่ปลาเนี่ย
กับข้าวเรามีไม่กี่อย่างนะครับมีแค่ แกงไก่ ไก่มันฝรั่งแล้วก็น้ำพริกผักเลียงผัดนะครับแล้วก็ปลา นะครับปลาทอด มาบิสมิลลาห์
คืนนี้ผมดูน่าจะหนาวเลยนะ
ลมพัดตลอดเลยเนี่ย มีหนาวมั้งแหละ นี่ครับผักเลียง ผัดใส่ไข่นะครับผักเหลียงผักเลียงสักอย่างเนี่ยที่เขาเรียกกัน ต้องขออภัยนะครับที่เราไม่มีช้อนกลางนะครับ ปลาทอด นี่แหละจะได้ไม่ต้องเย็นหลัง เปลไม่เอาเปลมาปูอีกชั้นหนึ่งเลย พื้นนี้แข็งแข็ง
เดี๋ยวไว้ทีหลัง
ปูเปลทั้งหน่อย นี่จะได้นุ่ม
ใช่
ช่างสบายใช่ไหม ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผม ก็ที่หลับที่นอนเราก็จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับเอาไฟชีตปูหนึ่งชั้นนะครับ
ใช่
แล้วก็เอาเปลเนี่ยปูทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลนะครับผมเนื่องจากพื้นของที่พักแห่งนี้มันเป็นไม้ไผ่ทั้งท่อนเลยนะครับเข้ามาเรียงกันมันไม่ใช่ฟากนะครับผม ถ้าเป็นฟากเนี่ยมันจะไม่หนุนหลังนะครับผม อันนี้มันเป็นคลื่นหนุนหลังเรามันจะเจ็บนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ ปู ฟลายชีตแล้วก็ปูเปลเราอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้หลังเราเนี่ยเจ็บนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวต่อไปเราสองคนนะครับ จะนอนสังเกตการบนที่พักแห่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เราจะเจอ สัตว์ป่า อะไรบ้างนะครับที่จะลงมากิน ลูกไทรต้นนี้แล้วก็ต้นถัดไปนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับว่า ต้นไทรสองต้นเนี่ย มีชื่อเรียกว่าต้นไทรสองพี่น้องนะครับ พี่ยุงบอกว่าถ้าใครจะมาถ่าย ก็อย่าเล่นอะไรพี่ลิงพี่เลนแล้วก็อย่าพูดคำหยาบนะครับ เพราะว่า มันแรงนะครับผม ในสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีที่แล้วที่นี่แรงมากนะครับ ไม่เคยมีใครกล้ามานอนคนเดียวหรือสองคนก็ตามไม่เคยนะครับผม อันนี้ในยุคสมัยใหม่เขาบอกว่าก็ มันไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อนแต่ เรา ถึงจะไม่เชื่อเราก็ไม่ลบหลู่นะครับ เขาบอกแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะครับ เนื่องจาก พี่ ยุงเนี่ยเขามีประสบการณ์ในการเดินป่าอยู่ในป่าเนี่ย แน่นอนมากกว่าผมอยู่แล้วนะครับผมดังนั้นผม ทำตามในสิ่งที่เขาพูดจะดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวมานอนสังเกตการณ์กันดู นะครับผม
อืม โอ้ถ้าพรุ่งนี้เช้านี้โหแบบว่า เราจะได้ยินสัตว์อะไรหลายอย่างนะแบบว่านกอะไร
ใช่พวกนกพวกไก่ป่า
มา เอามากินผลไม้ป่านะ
ใช่ครับ
อ่า
นกไก่ป่ากระรอกนี่น่าจะเจอนะ
ใช่แต่ว่าถ้ามีกล้องซูมเนี่ยโอ้ใกล้ๆเลยนะเราเจอใกล้ๆเลย
ใช่ใช่ถ้ามีกล้องแบบว่าถ่ายแบบระยะไกลๆได้นะโห
อืม
ลูกไม้มันร่วงลงไปต้องมีตัวอะไรมากินแน่
อืมต้องรอให้มืดๆกว่านี้พี่
เฮ้ยเราต้องปิดไฟนะจริงๆอะ
ใช่
ปิดไฟอยู่เงียบๆนะ มันปิดไฟดีกว่ามา
เดี๋ยวเราสองคนเนี่ย จะปิดไฟอยู่ในความมืด สังเกตการเงียบๆนะครับ ถ้าคืนเรายังเปิดไฟอยู่หรือส่งเสียงดังกันเนี่ย มันอาจจะทำให้สัตว์เนี่ยไม่กล้าที่จะมากินลูกไม้ ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวมานั่งสังเกตกันในความมืดไปพร้อมๆกับเราสองคนนะครับ ไปนอน ทุกคนครับ เราเนี่ย ได้นอนสังเกตกันได้ พักใหญ่ๆแล้วนะครับ เรายังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ นอกจาก เสียง ลูกทรายเนี่ยตกลงมานะครับ มันน่าจะเป็น พวกอีเห็นหรือสัตว์ออกหากินกลางคืน นะครับที่กินผลไม้ ขึ้นไปกิน ลูกทรายที่สุกแล้วอยู่บนต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าบนดินเนี่ยเรายังไม่ได้เสียงอะไร นอกจากเสียงหนูป่าเนี่ยเดินไปเดินมานะครับ ถ้ายังไงแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติในคืนนี้นะครับ เราสองคนก็ คงจะ นอนยาวเลยนะครับ แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติหรือได้ยินเสียงอะไรผิดปกติเนี่ย เราจะลุกขึ้นมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ย ได้รับชมรับฟังกันนะครับผม บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ น้ำเดือดแล้วป่ะ
เดือนแล้วมั้ง
เดือดแล้วเดือดแล้ว บิสมิลลาห์ สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับตอนนี้เราสองคนก็ตื่นแล้วนะครับผมบรรยากาศดีมากๆนะครับเมื่อคืนอากาศก็ ดีเลยทีเดียวไม่ถึงกับหนาวมากนะครับหนาวพอดิบพอดีนะครับ อากาศเย็นพอดิบพอดีเลยนะครับผม ส่วนสัตว์นะครับ ไม่เจอนะครับเมื่อคืนได้ยินแต่เสียงไกลๆฝั่งโน้นนะครับ นู้นเลยนะครับผมฟังเสียงแล้วน่าจะเป็น พวกเก้งมันก็กวางครับถ้าเราส่องไปเนี่ย เราไม่น่าจะมองเห็นนะครับเพราะว่าใบไผ่หนามากนะครับนี่
ใช่
นะครับหนาเตอะเลยนะครับผม ต้นไทรต้นนุ่น กับต้นนี้เท่ากันนะครับผมเดินไปดูเมื่อเช้าดูจากฝั่งนู้นมองฝั่งเนี้ย เท่ากันเลยนะครับผม แล้วก็ตอนเช้าก็มีนกมีกระรอกนะครับผมมากินลูกทรายนะครับ ลูกทรายสุก เยอะนะครับโดยเฉพาะนกเนี่ยเยอะแล้วก็ไก่ป่าไม่รู้ว่ากระตักทักอะไรข้างบนนู้นนะครับ เหมือนเมื่อวานตอนเย็นที่เรามาเลยนะครับผม ไม่รู้ว่า มันร้องทักอะไรนะครับเขาเรียกว่าร้องใช่ไหมหรือกระตักกระตึกอะไรสักอย่างอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดู ไอ้ พงไม้ข้างล่างที่มีรอยสัตว์เมื่อวานนะครับผมไฟฉายไปไหนก็ตาม ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ นี่ร่องรอยสัตว์ ไอ้ตรงนี้นี่มันน่าจะเป็นหนูมากกว่านะรอย ไม่เหมือนแม่นเลยนะครับ ถ้ามันไม่น่าจะมีนะครับป่าตรงนี้ ผมแล้วกลัวจริงๆไอ้พงไม้พง หินเนี่ย นะครับดูดิ ไม่มี ให้เป็นพวกหนูป่านี่ นะครับ ไก่ป่าขันอีกแล้วนะครับ เช้านี้ บอกเลยว่ามีกาแฟ ร้อนๆหนึ่งแก้ว กับบรรยากาศเสียงนกร้องยามเช้าไก่ป่าขันยามเช้าแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมต้นทรายสองต้นนี้เขาเรียก ต้นทรายสองพี่น้องอย่างที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม ขนาดต้นเขาเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ แต่ต้นนี้รู้สึกว่า รากเขาเนี่ยผุไปเยอะแล้วนะครับ ต้นนู้นก็เหมือนกันนะครับรากเขาผุไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราสองคนจะ เก็บข้าวของเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผม เพราะว่าเราคงไม่มันไม่มีอะไรมาแล้วแหละนะครับ เรากลับบ้านดีกว่านะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับฝากทุกคนไปเป็นกำลังใจให้เราด้วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ
บ๊ายบายครับ